ซอสมะเขือเทศหนึ่งในเครื่องปรุงรสที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลกเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้แทบทุกครัวเรือนไม่ว่าคุณจะราดบนเบอร์เกอร์จิ้มกับเฟรนช์ฟรายหรือเพิ่มรสชาติให้กับเมนูจานโปรดซอสมะเขือเทศคือเพื่อนคู่ใจที่มักจะอยู่ข้างจานเสมอรสชาติหวานเปรี้ยวและกลมกล่อมเล็กน้อยทำให้มันกลายเป็นไอคอนระดับโลกที่เด็กและผู้ใหญ่ต่างหลงรัก การเดินทางของซอสมะเขือเทศตั้งแต่มะเขือเทศในไร่จนกลายมาเป็นซอสในขวดนั้นน่าสนใจกว่าที่หลายคนคิดมันไม่ได้เป็นเพียงแค่ซอสสีแดงแต่เป็นผลลัพธ์ของกระบวนการที่ผสมผสานเกษตรกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีก่อนที่เราจะเจาะลึกถึงวิธีการผลิตเรามาย้อนดูจุดเริ่มต้นของซอสชนิดนี้กันก่อน ประวัติซอสมะเขือเทศ ซอสมะเขือเทศไม่ได้เริ่มต้นจากมะเขือเทศเสมอไปต้นกำเนิดของมันย้อนกลับไปในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในศตวรรษที่ 17 ในรูปแบบน้ำปลาเฟอร์เมนต์ที่เรียกว่าเกาเจีย KETSIAP ซึ่งมีรสเค็มเปรี้ยวและใช้เป็นเครื่องปรุงรสเมื่อนักเดินเรือชาวอังกฤษพบเข้าก็นำแนวคิดกลับไปยุโรปและเริ่มมีการปรับสูตรจนกระทั่งในต้นศตวรรษที่ 19 ชาวอเมริกันเริ่มทดลองใช้มะเขือเทศเป็นวัตถุดิบหลักและในช่วงกลางศตวรรษที่ 1800 ซอสมะเขือเทศเริ่มมีลักษณะคล้ายที่เรารู้จักในปัจจุบันความก้าวหน้าสำคัญเกิดขึ้นเมื่อมีการเติมน้ำส้มสายชูและ น้ำตาลทำให้ซอสมีรสหวานอมเปรี้ยวที่เป็นเอกลักษณ์และยืดอายุการเก็บได้นานขึ้น ปัจจุบันซอสมะเขือเทศถูกผลิตในระดับอุตสาหกรรมขนาดใหญ่โดยมีการบริโภคหลายพันล้านขวดทั่วโลกทุกปีแต่การเปลี่ยนมะเขือเทศสดให้กลายเป็นซอสที่เนียนละเอียดนั้นต้องผ่านกระบวนการใดบ้างมาลองเข้าไปในโรงงานผลิตกัน การเก็บเกี่ยวมะเขือเทศที่สมบูรณ์แบบ ทุกอย่างเริ่มจากมะเขือเทศแต่ไม่ใช่มะเขือเทศธรรมดาทั่วไปผู้ผลิตซอสมะเขือเทศจะใช้สายพันธุ์ที่ถูกคัดสรรเป็นพิเศษเพื่อให้ได้รสชาติที่เข้มข้นสีสวยและเนื้อหนามะเขือเทศเหล่านี้ปลูกในพื้นที่ขนาดใหญ่ โดยส่วนใหญ่จะอยู่ในภูมิอากาศอบอุ่นเช่นแคลิฟอร์เนียอิตาลีและบางส่วนของจีน เมื่อถึงเวลาเก็บเกี่ยวเครื่องจักรขนาดใหญ่จะเก็บมะเขือเทศที่สุกเต็มที่ได้คราวละหลายตันมะเขือเทศแต่ละลูกจะถูกคัดเลือกตามระดับความสุกสีและความแข็งแรงเพื่อให้มั่นใจว่าผลิตภัณฑ์สุดท้ายจะมีสีแดงสดและรสชาติหวานตามธรรมชาติ จากไร่สู่โรงงาน หลังจากเก็บเกี่ยวแล้วมะเขือเทศจะถูกขนส่งไปยังโรงงานแปรรูปอย่างรวดเร็วเพื่อรักษาความสดเวลาเป็นสิ่งสำคัญมากยิ่งแปรรูปหลังเก็บเกี่ยวเร็วเท่าไรรสชาติและสีสันก็จะยิ่งดีขึ้นรถบรรทุกที่บรรทุกมะเขือเทศสุกเต็มที่มาถึงประตูโรงงานและกระบวนการที่แท้จริงก็เริ่มต้นขึ้น ขั้นแรกมะเขือเทศจะผ่านการตรวจสอบคุณภาพเบื้องต้นคนงานหรือเครื่องสแกนอัตโนมัติจะคัดเศษสิ่งสกปรกผลที่ไม่สุกหรือผลที่เสียออกเป้าหมายคือความสม่ำเสมอเฉพาะมะเขือเทศคุณภาพดีที่สุดเท่านั้นที่จะถูกส่งต่อไปยังขั้นตอนถัดไป การล้างและคัดแยก ความสะอาดเป็นสิ่งสำคัญมากในกระบวนการผลิตซอสมะเขือเทศมะเขือเทศจะถูกล้างอย่างละเอียดในถังมูลขนาดใหญ่ที่มีน้ำแรงดันสูงฉีดล้างเพื่อกำจัดดินยาฆ่าแมลงและสิ่งปนเปื้อนอื่นๆ โรงงานบางแห่งยังใช้ระบบคัดแยกด้วยแสงออปติคัลเพื่อตรวจหาข้อบกพร่อง เพื่อให้แน่ใจว่ามีเพียงมะเขือเทศคุณภาพเยี่ยมเท่านั้นที่ผ่านไปได้ การบดและให้ความร้อน จากนั้นมะเขือเทศที่สะอาดแล้ว จะถูกส่งไปยังเครื่องบดเพื่อสับให้กลายเป็นเนื้อหยาบขั้นตอนนี้ จะผ่านการให้ความร้อน เพื่อยับยั้งเอนไซม์ที่อาจส่งผลต่อรสชาติ และช่วยเริ่มต้นการสลายโครงสร้างของมะเขือเทศ การให้ความร้อนยังช่วยปล่อยสารสีแดงไลโคปีน ที่ทำให้ซอสมะเขือเทศมีสีสดใส การกรองและทำให้ละเอียด ขั้นตอนต่อไปคือการกรองเนื้อบดที่ผ่านการให้ความร้อนแล้ว จะถูกกรองผ่านตะแกรงละเอียดเพื่อแยกเมล็ดเปลือกและเส้นใยออกเหลือเพียงน้ำมะเขือเทศเข้มข้นที่เรียกว่า tomato paste ซึ่งเป็นฐานสำคัญของซอสมะเขือเทศ การผสมสูตรลับ นี่คือจุดที่วิทยาศาสตร์มาบรรจบกับรสชาติ tomato paste จะถูกผสมกับน้ำส้มสายชูน้ำตาลเกลือ และเครื่องเทศสูตรลับเครื่องเทศที่นิยมใช้เช่นผงหัวหอมผงกระเทียมออลสไปซ์และบางครั้งอาจมีอบเชยหรือกานพลูแต่ละแบรนด์จะมีสูตรเฉพาะของตนเองที่เก็บเป็นความลับเหมือนสมบัติล้ำค่า ส่วนผสมทั้งหมดนี้จะถูกผสมในถังสแตนเลสขนาดใหญ่เครื่องผสมความเร็วสูง จะช่วยให้ทุกองค์ประกอบกระจายตัวอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้รสชาติและเนื้อสัมผัสคงที่ การเคี่ยวและทำให้เข้มข้น ส่วนผสมที่ผสมเรียบร้อยแล้ว จะถูกเคี่ยวภายใต้อุณหภูมิที่ควบคุมอย่างดีการเคี่ยวนี้ มีหลายจุดประสงค์ ช่วยทำให้ซอสข้นขึ้นโดยลดปริมาณน้ำเพิ่มรสชาติให้ลึกขึ้น และฆ่าเชื้อจุลินทรีย์ เพื่อยืดอายุการเก็บโรงงานหลายแห่งใช้เครื่องเคี่ยวระบบสุญญากาศทำให้ซอสสามารถเคี่ยวที่อุณหภูมิต่ำลง ซึ่งช่วยรักษาสีสด และรสชาติสดใหม่ การควบคุมคุณภาพ ในหลายช่วงของกระบวนการตัวอย่างซอสมะเขือเทศจะถูกนำไปทดสอบช่างเทคนิคจะวัดความข้น ที่เรียกว่า viscosity ระดับความหวานความเป็นกรดและสี เพื่อให้แน่ใจว่าซอสมะเขือเทศทุกขวดได้มาตรฐานคุณภาพ บางโรงงานยังมีคณะชิม ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านรสชาติที่ทำหน้าที่ชิมซอส เพื่อยืนยันความคงที่ของรสชาติ เพราะผู้บริโภคคาดหวังรสชาติเดิมทุกครั้งที่เปิดขวด การบรรจุและบรรจุภัณฑ์ เมื่อซอสมะเขือเทศได้ความข้นที่สมบูรณ์แบบแล้ว ก็ถึงเวลาบรรจุขั้นตอนนี้ดำเนินการด้วยสายการผลิตอัตโนมัติเต็มรูปแบบขวดไม่ว่าจะเป็นแก้ว หรือพลาสติกจะถูกฆ่าเชื้อเติมซอสที่ยังร้อนปิดฝาและติดฉลากทั้งหมดนี้เกิดขึ้นภายในไม่กี่วินาที โรงงานสมัยใหม่สามารถผลิตซอสมะเขือเทศได้หลายหมื่นขวดต่อชั่วโมงจากนั้น ขวดจะถูกบรรจุลงกล่องวางซ้อนบนพาเลตและจัดส่งไปยังซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วโลก ความยั่งยืนในการผลิตซอสมะเขือเทศ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาผู้ผลิตซอสมะเขือเทศ ได้ดำเนินการหลายขั้นตอน เพื่อทำให้การผลิตยั่งยืนมากขึ้น เช่นลดการใช้น้ำในการเพาะปลูกมะเขือเทศนำเศษมะเขือเทศไปใช้เป็นอาหารสัตว์หรือปุ๋ย และใช้วัสดุบรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม บางแบรนด์กำลังทดลองใช้ขวดพลาสติกชีวภาพที่ผลิตจากทรัพยากรหมุนเวียนโรงงานที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ และการจัดการขนส่งที่มีประสิทธิภาพก็ช่วยลดคาร์บอนฟุตพรินท์ได้เช่นกัน ความนิยมทั่วโลกของซอสมะเขือเทศ ทุกวันนี้ซอสมะเขือเทศถูกบริโภคเกือบทุกประเทศ ในโลกสหรัฐอเมริกายังคงเป็นผู้บริโภคใหญ่ที่สุด โดยเฉลี่ยคนหนึ่งใช้ซอสมะเขือเทศประมาณ 71 ปอนด์ต่อปี แต่ยุโรปเอเชีย และตะวันออกกลางก็ได้รับความนิยมไม่แพ้กัน น่าสนใจที่แต่ละประเทศมีวิธีการใช้ซอสแตกต่างกันไปเช่นในญี่ปุ่นมักใช้ซอสมะเขือเทศเป็นหน้าพิซซ่า ในเยอรมนีนิยมทานคู่กับไส้กรอก ส่วนในฟิลิปปินส์มีซอสมะเขือเทศกล้วยที่หวาน และเป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่น นวัตกรรมและอนาคตของซอสมะเขือเทศ อุตสาหกรรมซอสมะเขือเทศยังคงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ซอสมะเขือเทศสูตรลดน้ำตาล และสูตรออร์แกนิกได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นตามความต้องการอาหารเพื่อสุขภาพบางแบรนด์เริ่มเติมซูเปอร์ฟู้ด เช่นน้ำบีทรูท หรือน้ำแครดเพื่อเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการ โดยไม่ทำให้รสชาติเปลี่ยนไป บรรจุภัณฑ์อัจฉริยะก็กำลังได้รับความสนใจลองจินตนาการถึงขวดซอสมะเขือเทศ ที่มีเซ็นเซอร์แจ้งเตือนเมื่อใกล้หมดอายุ หรือขวดที่สั่งซื้อใหม่ อัตโนมัติเมื่อใกล้หมด นวัตกรรมเหล่านี้กำลังอยู่ในขั้นตอนทดลอง ทำไมซอสมะเขือเทศยังครองใจผู้คน อะไรทำให้ซอสมะเขือเทศได้รับความนิยมยาวนาน คำตอบคือความสมดุลระหว่างรสหวานเปรี้ยว และรสอูมามิ โปรไฟล์รสชาติที่เกือบทุกคนชื่นชอบอีกทั้งยังอเนกประสงค์เข้ากับอาหารหลากหลายชนิด ตั้งแต่เฟรนช์ฟรายฮอทดอกไปจนถึงไข่คน และแซนด์วิชชีสย่าง สำหรับหลายคนซอสมะเขือเทศไม่ใช่แค่เครื่องปรุง แต่มันคืออาหารปลอบประโลมใจ Comfort Food รสชาติแห่งความทรงจำในวัยเด็กไม่ว่าจะมาในขวดบีบที่ร้านฟาสต์ฟู้ดหรือขวดแก้วที่ร้านอาหารหรูซอสมะเขือเทศยังคงครองตำแหน่งพิเศษในใจเรา และบนจานของเรา จากโรงงานถึงโต๊ะอาหาร ครั้งหน้าที่คุณบีบซอสมะเขือเทศสาดเฟรนช์ฟรายลองใช้เวลาสักครู่ เพื่อชื่นชมการเดินทางของมัน จากไร่มะเขือเทศที่อาบแดดไปจนถึงโรงงานที่ใช้เทคโนโลยีล้ำสมัยจากสูตรดั้งเดิมในอดีตจนถึงนวัตกรรมสมัยใหม่ซอสสีแดงเพียงหยดนี้ ไม่ใช่แค่ซอสธรรมดาแต่มันคือเรื่องราวของนวัตกรรมประเพณี และความรักระดับโลก ด้วยสายการผลิตที่สามารถผลิตขวดซอสมะเขือเทศได้มากกว่า 400 ล้านขวด และกระป๋องกว่า 70 ล้านกระป๋องต่อปี มีโอกาสสูงที่ซอสมะเขือเทศจะอยู่ใกล้มือคุณเสมอ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนในโลก